อุ้ยเป็นน้ำหอมที่ทำออกมาได้ดีมากนะคะยอมใจ อุ้ยหมุนได้ด้วย อ่ะมาแล้วยังเธออ่ะมาแล้วนะคะอ่ะสวัสดีค่ะเมษา มาแล้วนะคะอุ้ยหลายคลิปแล้วนะว่าไม่ได้อัปเดตน้ำหอมน้ำหอมอะไรเลยนะคะก็ หลายคลิปมากนะคะวันนี้ก็ได้เลิกนะคะมีน้ำหอมสี่กลิ่นนะคะที่เราจะมาอัปเดตให้ชมให้ฟังให้ชมหรือฟังอ่ะให้ชมแล้วกันเนาะให้ชมแล้วกันเนาะค่ะประมาณสี่กลิ่นนะคะซึ่งไป เอฟมาใหม่อ่ะแล้วก็ มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะต้องกราบขอบพระคุณนะคะวันนี้ด้วยนะคะที่เอามาให้ชมกันก่อนนะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะเราไม่ต้องพูดถึงกันนะคะโอเค นะคะนะคะโอเควันนี้นะขอเริ่มเลยแล้วกันนะคะตัวที่แบบตัวดังตัวเด่นนะคะจากบ้าน Jean Paul Gaultier นั่นเองนะคะก็คือตัวชองปองนะคะ Gaultier นะคะ Divine นะคะ Divine ผู้หญิงนะคะ Gaultier Divine นะคะตัวนี้แล้วก็ตัวผู้ชายนี่เองนะคะ La Male Elixir นะคะ La Male หรือเลเมลช่วยบอกหน่อยนะ เดี๋ยวฉันขออ่านตรงนี้ก่อน Jean Paul Gaultier Le Male โอ้ อ่านว่าเลเมานะคะเลเมาไม่ใช่ลาเมลนะคะเลเมา อ่าเลเมานะคะ อ่าอันนี้อันนี้อ่านของผู้หญิงก่อน Jean Paul Gaultier Gaultier Jean Paul Gaultier แล้วก็ Gaultier Divine อ่า Divine จ้ะโอ้กว่าจะด่านได้นะคะ Divine นะคะของผู้หญิงเนี่ยขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ราคาเท่าไหร่อ่ะให้ดู อันนี้คือราคานะคะของผู้หญิง อันนี้ของผู้ชายนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ Gaultier Le Male นะคะ Elixir หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะอันนี้ของผู้ชายของผู้ชายถูกกว่าเนาะ ถูกกว่าเยอะเลยนะคะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะคะทั้งปริมาณเยอะกว่าแล้วก็ถูกกว่าเนาะ ของผู้หญิงอาจจะแบบ มีส่วนผสมที่หรูหรามาเห่าอะไรเงี้ยเยอะมากนะคะเดี๋ยวมาดูกลิ่นกันก่อนนะคะมาดูกลิ่นกันก่อนชองปองเนี่ยเขาก็กลิ่นแนวแนวเดิมนะคะประมาณแนววานิลา sweet amber อะไรเงี้ย honey aromatic lavender tobacco green แล้วก็ fresh and spicy ซึ่งนะคะซึ่งนะคะออกมาประมาณเนี่ยเดือนหนึ่งได้มั้ง เดือนหนึ่งได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละนะประมาณนั้นนะคะ La Male นะคะดิฉันขออ่านว่าลาเมลแล้วกันเนาะ เนาะลาเมล อ่ะมันติดปากนะ
Le Male Elixir, The New Intensity for Men by Jean Paul Gaultier.
Perfumer เขาก็จะเป็นคุณควอนตินบิชนะคะ ก็คือคนน่าจะคนนี้มั้งที่แบบ เอ่อปรุงน้ำหอมให้กับชองปองเนี่ยบ่อยมากนะคะ มาดูโน้ตก่อนนะคะ top note ของเขานะคะเป็นลาเวนเดอร์นะคะ mint นะ middle note เป็นวานิลาแล้วก็benzoin นะคะ ยางไม้เออเป็นยางไม้ชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ base note ของเขานะคะก็เป็น honey tonka bean tobacco นะคะ จริงๆแล้วน้ำหอมสไตล์นี้นี่เราชอบตรงนี้จังเลยอะ่ะมันมันมีดึงออกมาอันเนี้ย ดึงออกมาเนี่ยนะ นะฮะ ดึงแล้วค่อยๆฉีดเนาะ พวกน้ำหอมของชองปองนี่ไม่ค่อยถนัดนะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเก็บเอาไว้อะมีมีเก็บเอาไว้ประมาณ รุ่นสองรุ่นแค่นั้นเองเนาะ เนี่ยผู้ชาย อืม เราว่ามัน กลิ่นคือหอมมาก คือเราว่ามันแบบเป็นกลิ่นที่แบบเป็น signature ที่หอมมาก หอมสะอาดหรูอะคือเป็น signature ของเขาเลยอะ กลิ่นเปิดนี่คือเป็นแบบ พวก honey วานิลาเนี่ยชัดเจนมาก มีแบบลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์นี่ก็ รองลงมานะคะ แล้วก็พวก tonka bean tobacco อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความเป็นแบบ เอ่อ waxy waxy ไม้ไม้หวานหวาน สะอาดสะอาดเนี่ยพอพอช่วงแบบแรกๆหายไปเนี่ย มันจะหวานแบบหวานตุ๊บเลยนะ ว่าแต่แปลกนะ ส่วนมากน้ำหอมที่เป็นหวานหวานเนี่ย เราจะ เราจะแบบ เลี่ยนๆอะ เวียนหัวอะไรอย่างเงี้ย แต่นี้ไม่นะ เนี่ยหอมแบบหวานแล้วก็สะอาดนะคะ เย็นสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีความหวานอยู่นะคะ เราเข้าใจว่าน่าจะมาจากความเป็น tonka bean วานิลา honey อะไรอย่างเงี้ย ที่มันทำให้ความหวานนี่แบบ ทำให้ติดทนนานด้วยนะคะ อืม โอ้โห ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งเปิดยิ่งแบบดมไปนี่มันหวานมากนะคะ หวานมากจริง นะ คอลเลกชันนี้คือแบบ มีอย่างยาวนานมากนะ ตัวนี้นะ แล้วกล่องก็สวยมาก ปีนี้คือขวดสวยมากสีทอง ฉันชอบมาก นะคะ ชอบมาก โอเค โอเค นะคะสำหรับผู้ชายเนาะ ไปเนาะ เราหวังว่าทุกคนคงไม่แบบ เนี่ย ไม่ติดใจเท่าไหร่เนาะ เราว่าเป็นกลิ่นที่แบบ ทุกคนเคยดมนะ หวานสะอาดสดชื่นเนาะ จริงๆแล้วว่าเนี่ยเป็นกลิ่นที่ผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ ตัวลาเมลตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ อ่ะ ต่อไปผู้หญิงดีกว่านะคะ ผู้หญิง เดี๋ยวขอแกะผู้หญิงก่อนนะคะ
Gaultier Divine, the feminine fragrance by Jean Paul Gaultier.
เราไปลองมาแล้วนะคะ แล้วมันหอมแบบหวานฉ่ำดอกไม้หวานฉ่ำมาก แล้วขวดขวดคือแบบ เซ็กซี่มาก เหมาะแก่การแบบสะสมมากนะ เราขอเปิดนะว่ามันหมุนได้ไหม หมุนได้หรือเปล่า อุ้ยหมุนได้ด้วย หมุนได้ด้วย เปิดได้ด้วย ไว้เติมไงโธ โอเค ชอบ เออดีไว้เติมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ น้ำหอมของผู้หญิงเนี่ยโน้ตมันเป็นยังไงนะคะ Gaultier นะคะ Divine Jean Paul Gaultier นะคะ for women นะคะ น้ำหอมแนว sweet floral นะคะ marine aquatic aromatic powdery แล้วก็ salty นะ ใจหลักใหญ่ใจความของเขานะ ก็จะเป็นน้ำหอมแนวดอกไม้ขาวอะไรเงี้ย ที่มีความหวานหวาน sweet sweet มากเลยนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะคะสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะ เป็นน้ำหอมแนว Amber Floral นะคะ Amber Floral เราว่าเป็นน้ำหอมที่น้ำหอมออก หวานนะ ซึ่ง base ของเขาอาจจะเป็นความแป้งหน่อยๆ ไม้หน่อยๆ นิดๆหน่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นน้ำหอมที่ออกมาพร้อมๆกันเลยนะคะ ปีนี้เองเมื่อเดือนสองเดือนนี่แหละ แล้วก็เป็นน้ำหอมที่คุณควอนตินบริชนะคะ คือเป็นคนเป็น perfumer ด้วยนะคะอืม นะมาดู top note ของเขาดีกว่านะคะ top note ของเขานะคะ calypsone นะคะ calypsone นะเป็นน้ำหอม กลิ่นแตงโมที่มีความฉ่ำน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นเป็น synthetic อะเป็นน้ำหอมที่แบบปรุง อ่าเป็นสารเคมีอะไม่ได้เป็นแบบกลิ่นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็ red berry นะคะ อันนี้ top note นะคะ red berry bergamot ค่ะเออ middle note ก็จะมีลิลลี่นะ คือพูดถึงลิลลี่นี่ก็หวานอยู่แล้วเนาะบวกด้วยอีลังอีลังนะ แล้วก็อีลังก็คือหวานเข้าไปอีกนะ หวานหอมนะหวานหอมเออ แล้วก็ jasmine นะคะ base note ของเขานะก็จะมีอ่า เมอแรงอ่าเมอแรงขนมชนิดหนึ่งนะ ที่มีความแบบขนมขนมหวานหวานอะไรอย่างเงี้ย มัสแล้วก็ patchouli นะครับคือพิมเสนนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูนะว่ากลิ่นมันเป็นอย่างไร ขอดึงสลักก่อน ปึ้งนะฮะระเบิดจ้ะ ไม่ใช่สลักระเบิดนะจ๊ะเธอ อาฉีด อืม ว้าว โอ้ยมีความ ไม่รู้ว่าเรารู้สึกว่ามันมีความเย็น อันดับแรกเลยคือมีความเย็นและความหวานขึ้นมาแบบซ้อนขึ้นมาเลยค่ะ อุ้ยหอมหรูมาก เป็นเป็นความหวานที่ความมีความหรูอ่ะ มันมีความขนมหน่อยๆอุ้ย มันหอมมาก อุ้ยหอมมากมันมีความขนมมันมีความ ดอกไม้ มันมีความหรูหราอยู่ในเนี้ย อุ้ยโทมันไม่เหมือนตัวเก่านะ แล้วทำให้เรานึกถึงลายเอ่อพวก So Scandal นะคะ เออพูดถึง So Scandal ฉันก็มีนะจ๊ะแต่ว่าหมดไปแล้วนะเออแล้วก็มีมีไม่กี่อย่างอ่ะขอชองปองนะคะมีไม่มีไม่มีไม่เยอะนะคะ อุ้ยหอมหอมมาก อุ้ย ยอมใจ หอมแบบดอกไม้หวานๆที่มีความเป็นขนมแทรกมาแทรกมาแทรกมาอะไรอย่างเงี้ย เออเลิศมากเลิศมากโทต้องไปตำนะ หอมมาก เราว่ากลิ่นส่วนหนึ่งนะ ที่ที่มีความหอมหวานอย่างเงี้ยเรานึกถึงดอกไม้ดอกลิลลี่ที่อยู่ใน น้ำหอมอื่นๆด้วยนะจะมีความหวานอย่างเงี้ยมันจะมีความหอมหวานหอมขึ้นจมูกอะละมุนละมุนมีความขนมรองๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้ โหกลิ่นเปิดเมื่อกี้หอมมากนะคะหอมมากเลยส่วนพวก top note ที่เป็นเรสเบอร์รี่ก็ได้กลิ่นนิดๆหน่อยๆนะเพราะว่าเราคิดว่านะคะพวกขนมพวกดอกไม้ที่มีความหวานเนี่ยมันมันกลบไปหมดนะทำให้ได้กลิ่นพวก top note ที่เป็นอย่างเรสเบอร์รี่เนี่ยน้อยมากนะคะน้อยน้อยมาก ยิ่งผ่านไปยิ่งกลิ่นขนมชัดมาก ชัดมากๆนะคะชัดมากๆอืมหอมมากหอมมากเธอต้องไปตำนะคะเก็บนะคะเก็บแน่นอนชอบอุ้ยชอบขวดอ่ะโธ ชอบขวดมากโอเครู้เรื่องจบปิ๊งนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไป
Yo, what it do? Is it
สองตัวต่อไปนะคะจาก Lacoste จากบ้าน Lacoste นั่นเองนะคะจาก Lacoste ตัวล่าสุดเดี๋ยวเรามาดมของผู้หญิงก่อนดีกว่าตัวนี้เราได้ tester มานะ tester มา อืม Lacoste นะคะ L หนึ่ง หนึ่ง L หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง Rose Eau Intense นะคะ Lacoste Fragrance นะคะเป็นมาดูโน้ตกันก่อนดีกว่านะคะโน้ตของเขามันจะมีความเป็น rose นะคะ powdery musk นะคะ woody floral citrus และ iris นะคะ น้ำหอมก็เพิ่งออกมาประมาณ เดือนสองเดือนนี่นะ perfumer มีสองคนนะคะมีคุณคาโรลีนนะคะแล้วก็คุณฟานนี่นะคะ มาดู top note ของเขานะคะ top note ของเขามี Mandarin Orange Tea White Tea นะคะ Pepper ก็คือพริกไทยดำนั่นเอง Middle Note มี Rose นะคะ Cotton Flower Iris เออ Iris เนี่ยน้ำหอม จะบอกว่า Iris อยู่ในน้ำหอมตัวไหนนะเราว่ามันหอมแบบ หอมละมุนหอมพุดดีหอมแบบโอ้ เธอหอมมากนะคะแล้วก็ base base note นะคะมี musk นะคะ cedar sandalwood นะคะนี่ขวดเขาก็ข้างหลังก็จะเป็นแบบลายๆแบบนี้เนาะ ข้างหน้าก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ Lacoste อ่ะมาดมกลิ่นกันก่อนดีกว่า นะคะ อืม ว้าวกลิ่นเปิดดีมาก กลิ่นเปิดชาชัดมากกลิ่นเปิดเหมือนกลิ่นกุหลาบที่มีความชาชา ไม่ใช่แขนขาชานะกุหลาบที่มีชาเปิดขึ้นมาเหมือน เหมือนกลิ่นชาที่มีกุหลาบดันขึ้นมา ทำให้เรานึกถึงกลิ่นในนี้นะ กลิ่นนี้ Sweet Pea English Pear and Sweet Pea ว้าย คล้ายอยู่นะเธอ เออคล้ายอยู่นะแต่อันนี้มีความแป้งๆมากกว่านะ powdery มากกว่า อืมเป็นกลิ่นเป็นมันก็ไม่เชิงเป็นแกมน้ำหอมกุหลาบนะแต่มันเป็นน้ำหอมที่เป็นแบบดอกไม้สีชมพูที่มีความ citrus สะอาด floral สะอาดสะอาดสดชื่น ก็ตามสไตล์ตามแนวเขาอะนะน้ำหอมของ Lacoste เนี่ย อืมเนาะ น้ำหอมเขาแบบสดชื่นสะอาดมันไม่เชิงกุหลาบนะมันเชิงดอกไม้สีชมพูนะที่มีความ สบายสบายสะอาดสะอาดมีกลิ่นชามีกลิ่นความเป็น citrus หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เราว่าเป็นน้ำหอมที่ใช้ง่ายเป็นน้ำหอมที่ ใครเริ่มต้นใช้น้ำหอมเนี่ยต้องมากลิ่นนี้ กลิ่นนี้เลยนะคะกลิ่นแบบสบายมากสะอาดสบายอ่ะ มีความเป็น soapy หน่อยๆเออเราว่ามันมีความ soapy สะอาดสะอาด aquatic เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย อืมเหมือนอาบน้ำเสร็จใหม่ๆชอบมาก เหมือนสบู่อะไรสักอย่างเนี่ย อืมประมาณนั้นนะคะตัวนี้เลยชอบ ชอบมากนะคะโอเค มาตัวต่อไปดีกว่านะคะ
You an interview on the runway, ready for the shoot. Glam squad got me looking hella cute. Yo, I'm
อันนี้มาของผู้ชายมั่งนะคะเขาออกกันมาคู่กันนะ เนี่ยเขาออกคู่กันมาเลยสองกลิ่นนี้ นะคะพร้อมกันนี่ผู้หญิงนี่ผู้ชายนะคะแล้วกลิ่นผู้ชายคือแบบหอมมากฉันไป test มาแล้วนะคะหอมสุดๆไปเลยนะคะมาดูก่อนนะสำหรับน้ำหอมผู้ชายเดี๋ยวเรามาดูโน้ตกันก่อนนะคะน้ำหอมผู้ชายเนี่ยออกแนว warm spicy aromatic นะก็คือสดชื่นนั่นแหละนะมีความสดชื่น citrus สะอาดสะอาดอะไรเงี้ย lavender woody Leather นะคะก็คือหนังนั่นเองแล้วก็ Earthy นะคะมาดูนะคะน้ำหอมเขาเป็น Woody Spicy Fragrance นะคะมี Perfumer สองคนอีกแล้วนะคะคุณดาวฟีนนะคะกับคุณชีนคริสโตฟี่นะคะ อ่า top note ของเขานะมีแมนดารินนะคะมี turmeric turmeric คืออะไรอะขิงข่าอย่างเงี้ยเหรอขออภัยนะฉันขอ search ดูก่อน ก็คือขมิ้นนั่นเองนะคะขมิ้นกลิ่นเป็นยังไงอะขมิ้นแบบมีความ spicy เนาะมีความแบบเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนั้นนะคะแล้วก็ middle note ของเขานะมี cardamom นะคะก็คือกระวานนั่นเองนะแล้วก็ lavender clary sage นะพวกนี้ก็จะให้ความรู้สึกความรู้สึกสบายหรูนะคะผ่อนคลาย โน้ต base note ก็จะเป็น leather ก็คือหนังนะคะแล้วก็ vetiver หญ้าแฝกแล้วก็ sandalwood นะก็คือไม้จันนะคะไม้จันนั่นเองนะไม้จันหอมมากนะเธอนะแล้วก็ อ่ะมาดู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 นะคะมาดู
On the move. No, I can't stand still, I gotta move. On the dance floor, I need room. Yo, Z K, drop the tune when
อ่ะมาทดลองกลิ่นให้ดูนะ อืม ว้าวมาก อืม กลิ่นเปิดคือ มีความ cardamom มีความ ลาเวนเดอร์ที่ชัดส้มส้ม cardamom ชัดมากนะคะ
I'm locked in, ain't no stopping. I'm so poppin', the beat keep.
อุ๊ยเป็นน้ำหอมที่ทำออกมาได้ดีมากนะคะ อืม มีความเขียวสดชื่นสะอาดแต่เขียวไม่ได้เขียวจ๋านะเขียวแบบผ่อนคลายเขียวแบบสมุนไพรสะอาดสะอาดนะเราว่าน่ามาจาก cardamom ที่แล้วก็ sage นะที่แบบกลิ่นชัดเจนมากเราบอกเลยว่าเขาทำได้ดีมาก อุ้ยกลิ่นส้มชัดเจนมีความส้มชัดเจนมาก อุ้ยว้าวมาก มันว้าวมากโทอยากให้ไปตำนะคะมันหอมมาก อุ้ยดีมากสะอาด แบบ อืม เป็นกลิ่นที่แบบมีความ citrus ผ่อนคลายนะ สะอาดสะอาดผ่อนคลาย อุ้ยดีอุ้ยดี ไม่ดี ทำให้เรานึกถึงน้ำหอมของโจมาโลนอีกอยู่กลิ่นหนึ่งนะคะ นึกไม่ออกเหมือนกัน อืมใครแนวสดชื่นสะอาดแล้วก็มีความ aromatic ผ่อนคลาย เออรู้สึกว่าใส่แล้วไม่ต้องคิดเยอะนะคะก็คือกลิ่นนี้หอมสะอาดมาก เออนะคะ Lacoste นะคะ L หนึ่งสองหนึ่งสอง Blanc นะคะเออ Intense ไม่รู้ว่าความทนขนาดไหนเนาะ อ่ะโอเค วันนี้ไปแล้วชอบมากชอบหมดทุกสอบหมดทั้งสี่กลิ่นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปตำก่อนอันนี้ไปตำอันนี้ก่อนนะคะ ไปตำอันนี้ก่อนไปตำอีก นะคะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะเธอ โอเค วันนี้ไปแล้วนะไปแล้วนะหวังว่าทุกคนคงชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ ให้เมษาด้วยนะคะ จะขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ คลิปหน้าเป็นอะไรนะ อัปเดตอะไรมาตามกันนะคะอ่ะไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ หอม หอมมาก มุ้ยชอบ